สวัสดีครับ แอดทวีศรีมูล สองสามมื้อที่ผ่านมานะครับ แอดได้ไปหาลูกค้าเพิ่มนะครับ โดยการตระเวนทั่วจังหวัดนะครับ ก็ได้มาหลายเจ้านะครับ บางเจ้าก็โดนปฏิเสธมานะครับ เห็นถ่านของเราเป็นสภาพที่ว่าบ่คือหมู่นะครับ เป็นแบบ เป็นแท่งบ้างบ่เป็นแท่งบ้าง เป็นแบบผิดแปลกไปนะครับ ปกติถ่านที่เขาใช้กันทุกมื้อนะครับ จะเป็นไม้ชนิดเดียวล้วนๆจั่งซี้นะครับ อย่างเช่น แอดอยู่เขตภาคใต้นะครับ จะเป็นไม้โกงกางกะไม้โกงกางล้วนๆจั่งซี้นะครับ อีกข้อหนึ่งแล้วก็ปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่ว่าเป็นสาเหตุนะครับ ก็ที่โดนมานะครับ ก็คือถ่านของเฮานะครับ จะมีน้ำหนักเบานะครับ แอดลองเปรียบเทียบเบิ่งกับถ่านที่แม่ค้าใช้อยู่นะครับ จะหนักมาก แตกต่างกันกับคนละอย่างนะครับ ของเขาจะหนักมากๆเลยนะครับ ของเฮานี่จะเบาหวิวนะครับ แอดก็ลองนำให้แม่ค้าไปใช้นะครับ บางเจ้าก็ซื้อไปนะครับ ทีนี้ผลกระทบตอบรับกลับมานะครับ โดนต่อว่าหรือว่าตำหนิมาบอกว่าถ่านของเฮาน่ะบ่มีคุณภาพดีนะครับ เท่ากับของเขานะครับ ก็คือของที่ว่าเพิ่นซื้อใช้อยู่ประจำนะครับ หนึ่งละนะครับ เป็นปัจจัยหลักก็คือน้ำหนักเบานะครับ เป็นปัญหานะครับ โดนปฏิเสธนะครับ เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ก็แอดก็เลยมาคิดถึง เอฟ ซี นะครับ ทุกคนนะครับที่ว่าเผาถ่านขายนะครับ ด้วยเตาเผาถ่านไร้ควันก็คงจะมีปัญหาอันเดียวกันกับแอดนะครับ ก็คือโดนปฏิเสธในเรื่องน้ำหนักนะครับ จะเบานะครับ แล้วก็โดนตำหนิเรื่องการที่ว่าเป็นขี้เถ้านะครับ หลายจั่งซี้นะครับ เป็นขี้เถ้าเร็วไหม้ ไหม้เร็วจั่งซี้นะครับ อันนี้ก็ตามแม่ค้าที่อ้างอิงมานะครับ แล้วก็เว้ามานะครับ แอดก็เอาข้อมูลนี้มาเปิดเผยนะครับ ว่าเออเฮาสมควรที่ว่าจะพัฒนากันแบบใดนะครับเฮ็ดแบบใดนะครับ การเผาถ่านของเฮาจะได้ดีแล้วก็พัฒนาแล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้าของเฮานะครับ เฮาก็จะได้ขายถ่านกันง่ายขึ้นนะครับ ข้อนี้แอดก็เลยจะมาวิเคราะห์นะครับว่าเป็นหยังถ่านของเฮาถึงเบานะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะไม้นะครับ ที่ว่าเฮานำมาเผานะครับ อันนี้ก็มีส่วนนะครับ เพราะว่าการเผาถ่านด้วยเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ แอดก็บ่ได้เอาไม้ที่ว่าจั่งใดอะ เป็นไม้ชนิดเดียวกันนะครับ ส่งให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ว่าแอดขายราคาต่ำจั่งซี้นะครับ แอดก็เลยต้องใช้ระบบนี้นะครับ แต่สำหรับพื้นที่ใดที่ว่า เอฟ ซี บ่มีปัญหานะครับ ขายไปได้นิ่งๆชัวร์ๆนะครับ แล้วก็คัดไม้ที่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม้มะขามก็ไม้มะขาม ไม้ดีก็ดีไปเลยจั่งซี้นะครับ ก็คงสิบ่มีปัญหานะครับ แต่สำหรับบางคนนะครับ ก็คงจะตกอยู่ในสภาพอันเดียวกันกับแอดนะครับ ข้อนี้แอดก็เลยมาแก้ไขปัญหานะครับ ก็เลยมาวิเคราะห์กันเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นสาเหตุหยังนะครับ ก็ลองคิดซอยกันนะครับ คอมเมนต์มาเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นหยังนะครับ เราก็จะได้ซอยกันนะครับ เพื่อการเผาถ่านของเราจะได้แก้ไขไปเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนานะครับ แล้วก็เป็นผลดีต่อการที่ว่าเราจะนำไปจำหน่ายหรือขายนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับ การแก้ไขของแอดนะครับ แอดก็มีอยู่ในใจแล้วนะครับ แต่ที่แอดอยากฟังความคิดเห็นของ เอฟ ซี นะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เข้ามาชมในช่องของแอด เพื่อจะได้ระดมความคิดนะครับ หลากหลายนะครับ หลายคนก็มีความรู้หรือว่ามีความสามารถบ่ได้ไปกับแอดนะครับ เผลอๆจะดีกว่าแอดก็มีนะครับ มีความรู้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าให้ซอยกันนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ ส่วนของแอดนะครับ แอดก็มีอยู่แล้วนะครับ หลายข้อหลายกรณีนะครับ ที่แอดจะแก้ไขนะครับ เดี๋ยวแอดจะเฮ็ดคลิปนะครับ แล้วก็ลงเป็นช็อตๆไปนะครับ แล้วก็จะทดลองเฮ็ดไปนะครับ เพื่อจะเป็นจริงขึ้นมานะครับ แอดต้องการการบูรณาการร่วมกันในเรื่องนี้นะครับ ถ้าบ่ซอยกันนะครับ ก็จะเป็นไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะเกิดผลเสียนะครับ ต่อวงการของเตาเฮานะครับ การจำหน่ายหรือว่าขายเตานะครับ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จะหยุดชะงักนะครับ ถ้าเฮาบ่ซอยกันนะครับ หรือว่าสามัคคีกันนะครับ ซอยแก้ไขไปนะครับ บ่แม่นว่าเฮาคิดไปในด้านที่ว่าแข่งขันนะครับ แต่คิดไปในทางที่ว่าการพัฒนานะครับ สิ่งที่ดีหรือว่าการแก้ไขสิ่งที่ว่าให้มันยั่งยืนหรือว่าให้มันมองเห็นแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ว่าชวนใช้หรือว่าเราคุ้มค่านะครับ กับที่ว่าเพิ่นซื้อไปจั่งซี้นะครับ บ่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ